รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับด้านการเกษตร งานด้านอาสารวมถึงสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าคนที่รักทุเรียนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงอาสาอัปเดตค่ะคุณผู้ชม หลายคนน่าจะเคยได้ยินกิตติศัพท์ของทุเรียนนนท์นะคะ ว่าราคาแพงมาก แต่วันนี้ค่ะชัดจะพาคุณผู้ชมไปลุยกันถึงสวนทุเรียนนนท์เลย ไปดูให้เห็นกับตาค่ะว่าทำไมทั้งๆที่ราคาแพงมากขนาดนี้ แต่ว่าหลายๆคนค่ะ จ้องจับจองกันไม่เว้นแต่ละวันเลย ยิ่งในช่วงฤดูกาลแบบนี้ด้วยนะคะ ต้องติดตามในช่วงอาสาอัปเดตค่ะ พระตำหนักสง่างาม ลือนามสวนสมเด็จ เกาะเกร็ดแหล่งดินเผา วัดเก่านามระบือ เลื่องลือทุเรียนนนท์ งามหน้ายนศูนย์ราชการ นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดนนทบุรีค่ะ ยิ่งทำให้ไม่แปลกใจที่ทุเรียนนนท์จะมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักแพร่หลาย นับแต่ในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้เราจึงเดินทางมาที่สวนตาก้าน ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรี และมาค้นหากันว่าทำไมทุเรียนนนท์ถึงราคาดี และเป็นที่ต้องการของตลาด สามารถทำรายได้เข้าสู่ชุมชนและจังหวัดนนทบุรี ปีละหลายร้อยล้านบาทเลยล่ะค่ะ ช่วงอาสาอัปเดตวันนี้นะคะ เรามาอยู่กับคุณอดิศรฉิมน้อยนะคะ หรือว่าพี่หนุ่มค่ะ เป็นเจ้าของสวนตะก้านจังหวัดนนทบุรีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
พี่หนุ่มคะก่อนอื่นต้องให้พี่หนุ่มช่วยเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของทุเรียนนนท์ค่ะ ว่ามีที่มายังไงคะ
จริงๆแล้วนะครับทุเรียนนนท์เป็นทุเรียนที่มีมาตั้งแต่สมัย สุโขทัย
อืม
อยุธยานะครับจนถึงรัตนโกสินทร์
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทุเรียนนนท์นั้นมีมายาวนานแล้วดั้งเดิมเนี่ยในนนทบุรีเนี่ย มีสวนทุเรียนเยอะแยะอยู่แล้วนะครับทุกพื้นที่นะครับจะมีการปลูกทุเรียน
ค่ะ เขามีแยกย่อยเป็นแบ่งเป็นสายพันธุ์กี่สายพันธุ์คะ
เขาจะแบ่งออกเป็นหกกลุ่มกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มพวกก้านยาวกลุ่มที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มลวง
ค่ะ
กลุ่มลวงเนี่ยจะมีตัวเด่นทุเรียนเด่นโบราณก็จะมีลวงนะครับมีชะนีหลายท่านคงรู้จักรู้จักย่ำมะหวาดพอกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มกำปั่นในกลุ่มกำปั่นในในปัจจุบันนี้คนรู้จักเพียงหมอนทอง
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะมีกำปั่นเจ้ากรมกำปั่นเขาเรียกกำปั่นเหลืองเยอะแยะเลยครับที่เป็นกลุ่มกำปั่นนะครับพอมากลุ่มที่สี่เนี่ยเขาเรียกกลุ่มกบ
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะจะเป็นเหมือนกบนะครับก็คือลูกจะ แป้วๆลักษณะเหมือนกบส่วนกลุ่มกบเนี่ยจะมีกบที่เป็นหลักคือกบแม่เฒ่ากบชายน้ำกบพิกุลกบจำปาเยอะแยะเรื่องกบ
และถ้าจะพูดถึงทุเรียนตระกูลกบก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทั้งหวาน มัน พอดี เนื้อเนียนละเอียด และมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ป่า ใครได้ลิ้มลอง รับรองจะต้องติดใจอย่างแน่นอนค่ะ
กลุ่มทองย้อยนะครับกลุ่มทองย้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนแถวตลิ่งชัน
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นกลุ่มทองย้อยก็มีทองย้อยฉัด ฉัดทองฉัดเงินฉัดนาคพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ที่มีมายาวนานนะครับเป็นร้อยร้อยปีแล้วบางบางบางสายพันธุ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกกลุ่มเบ็ดเตล็ดก็จะเป็นพวก กระดุมนะครับ เป็นเม็ดในใยปรางเป็นทุเรียนทั่วๆไปที่คน ไม่จัดกลุ่มไม่ได้เพราะอะไรมันการเป็นลูกผสมหลายสายพันธุ์นะครับก็จัดกลุ่มไม่ได้ก็เลยไปอยู่กลุ่มเบ็ดเตล็ด
อ๋อ ทุเรียนกลุ่มเบ็ดเตล็ดนั้นมีมากถึง แปดสิบเอ็ด พันนะคะ เป็นทุเรียนที่มีลักษณะไม่แน่ชัด ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของใบ ลักษณะทรงผล หรือหนามของผลค่ะ ถ้าเราจะพูดถึงจุดเด่นของทุเรียนนนท์นะคะ
ผมจะเป็นคนหนึ่งที่อนุรักษ์เราคือนักอนุรักษ์ที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรี
ค่ะ
ทำไมเราเรียกทุเรียนพื้นบ้านเพราะทุเรียนมันมีทั่วประเทศไทย
อืม
แต่ทุเรียนพื้นบ้านนนท์นั้นมีเอกลักษณ์ในเรื่องการทำสวนทุเรียนภูมิปัญญานั้นทำให้ทุเรียนอร่อยไม่ว่าจะพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดในนนท์ถามว่าทุเรียนที่อร่อยที่สุดในนนทบุรีคือพันธุ์อะไรก้านยาวครับ
ค่ะ
ก้านยาวเนี่ยเป็นทุเรียนที่เกิดที่เมืองนนท์นะครับต้องบอกว่าเกิดที่เมืองนนท์หมอนทองก็เหมือนกันสายพันธุ์หลักๆนั้นเกิดจากที่นนท์นะครับพอไปอยู่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ไปตั้งชื่อกันแตกต่างนานาเป็นหมอนคนนู้นหมอนคนนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่จริงๆที่มาก็คือนนท์นนท์จริงๆความโดดเด่นของนนท์คือภูมิปัญญาในการทำสวน
อ๋อ
นะครับการทำสวนแบบยกร่องคุณมาเห็นไหมครับในสวนเนี่ยยกร่องพอยกร่องเสร็จเรามีการปลูกพืชผสมผสาน
ค่ะ ค่ะ
คุณมองไปให้ดีทางซ้ายหรือทางขวาคุณจะเห็นมีทุเรียนมีกล้วยมีมะไฟ
ใช่ ค่ะ
นะครับในสวนนี้มังคุด อันนี้ก็ภูมิปัญญาในการทำสวนแบบผสมผสานเราก็เลยทำให้ เราหันมาเป็นสวนเชิงอนุรักษ์มากกว่าที่จะเป็นสวนทางเศรษฐกิจนะครับ
เมื่อสักครู่นี้พี่หนุ่มพูดว่าที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย มีที่มายังไงคะ ทำไมถึงกลายผันมาเป็นศูนย์การเรียนรู้ได้คะ
ที่เราเป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยก็คือเกิดจาก ก่อนที่น้ำจะท่วมปีห้าสี่นะครับก่อนน้ำท่วมปีห้าสี่ เรามีงานวิจัยร่วมกับมหาลัยหลายๆมหาลัยที่ใช้ที่นี่เป็นงานวิจัย พอหลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่ซึ่งผมเองเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นว่า เราทำยังไงที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์ในส่วนนี้มีสายพันธุ์ประมาณเจ็ดสิบสายพันธุ์
ค่ะ
นะครับช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่ผมก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณต่อศักดิ์ผู้อำนวยการโรงงานยาสูบ นะครับผมก็เลยตอบไปว่าถ้าจะช่วยผมช่วยต้องช่วยคนทั้งจังหวัดผมก็เลยทำโครงการอนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนท์เพื่อนำพันธุ์พื้นบ้านที่ผมอนุรักษ์ไว้เนี่ยประมาณช่วงนั้นเราทำไว้สี่สิบหกสายพันธุ์ที่ชุมพรเราก็ไปเอาพันธุ์สี่สิบหกสายพันธุ์นั้นที่เราทำไว้นั้นกลับมาแจกให้เกษตรกรในนนทบุรี
อืมค่ะ
แล้วก็ตั้งที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนท์ก็เลยกลายเป็นว่าสวนเราเนี่ยเป็นสวนเดียวในจังหวัดนนท์ที่มีเจ็ดสิบกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นทุเรียนที่เราเป็นพันธุ์ที่เราอนุรักษ์ไว้เกือบทั้งหมดนะครับทุเรียนนนท์ทำไมถึงแพงเพราะว่าวิธีการปลูกในนนทบุรีเราใช้เป็นเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
นะครับกระบวนการผลิตของเราจะไม่ใช้สารเคมีในการผลิตทุเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเพราะเคมีเนี่ยพอเราใช้เสร็จเนี่ยคุณภาพทุเรียนจะไม่ดีนะครับ
อืม ทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าสวนตะก้านคะ ทำไมไม่เป็นสวนพี่หนุ่ม
บางคนเรียกผมเป็นตะก้านเลยนะครับ
<laughs>
จริงๆผมไม่ได้ชื่อตะก้านผมชื่ออาดีศรฉิมน้อยชื่อเล่นชื่อหนุ่มที่ชื่อสวนตะก้านเนื่องจากตรงนี้ดั้งเดิมนะครับที่ดินตรงนี้เป็นของตาก้าน
ค่ะ อ๋อ
นะครับตาก้านเนี่ยแกจะเป็นเจ้าของที่ดินบริเวณนี้ทั้งหมดแกเป็นคนรวยสมัยเขาเรียกคนรวยเมื่อสมัยโบราณยุคสมัยมันเปลี่ยน ที่แปลงนี้ทางครอบครัวภรรยาเนี่ยผมซื้อมาตั้งแต่ประมาณห้าสิบห้าปีที่แล้วเสร็จแล้วพอเรามาสวนเราก็เรียกว่าสวนตาก้านสวนตาก้านสวนตาก้าน มันก็เป็นการติดปากของคนในชุมชนย่านนี้ทั้งหมดว่า ถ้าถามใครคุณมาหาผมอ่ะคุณลองถามข้างทางว่ามาสวนตะก้านเขาจะรู้จักกันหมด
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าคุณบอกว่ามาสวนตาหนุ่มผมรับประกันไม่มีใครรู้จัก
<laughs>
นั่นมันเป็นอย่างนั้นครับเรื่อง
ค่ะ ในศูนย์การเรียนรู้อนุรักษ์ทุเรียนแห่งนี้เนี่ยค่ะ สวนตะก้านเนี่ยค่ะ มีการแบ่งสัดส่วน ยังไงบ้างคะ
ส่วนแรกเนี่ยนะครับเป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้นะครับอาคารเนี่ยสร้างจากไม้ทุเรียน ไม้ทุเรียนที่เราโดนน้ำท่วมตายนะครับเราเลื่อยืไว้นะครับแล้วนำมาปลูกเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับเราก็มาดูเรื่องส่วนที่สองคือศูนย์ในสวน
อ ม ค่ะ
เรื่องในสวนเนี่ยเราจะปลูกทุเรียนไว้เป็นหลักนะครับเราจะปลูกแบบผสมผสานสไตล์นนทบุรีให้เกษตรกรที่มาดูงานดูนะครับ
ค่ะ
ในสวนเนี่ยเราจะปลูกเป็นทุเรียนพื้นบ้านเกือบทั้งหมดเจ็ดสิบสายพันธุ์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นแต่ละต้นละต้นก็จะมี story กบชายน้ำกบพิกุลกบจำปาที่เราอนุรักษ์ไว้พอถึงมาในส่วนที่สามเนี่ยเราเป็นศูนย์โรงเรือนสำหรับอนุบาลกิ่งพันธุ์
ค่ะ
เราจะเอาพันธุ์จากในสวนเราเนี่ยเพื่อไปทำพันธุ์ต่อยอดให้เกษตรกรที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือในประเทศไทยเนี่ยเริ่มหันมาปลูกเราจะมีพันธุ์ที่หายากตอนนี้แฟชั่นกำลังฮิตกบชายน้ำกบพิกุลเราจะมีหมดเราจะขายอยู่ประมาณหกสิบสายพันธุ์
ทุเรียนนนท์พันธุ์ไหนคะที่ราคาแพงที่สุด
คือแพงที่สุดก็เป็นก้านยาวครับ
ราคาแพงที่สุดนี่คือกิโลละประมาณกี่บาทคะ
ที่นนท์ขายเป็นลูกครับ
อ๋อ
นะครับถ้าก้านยาวเนี่ยลูกหนึ่งประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
โอ
นะครับ
้
ประมาณสองโลครึ่งนนท์จะไม่ขายเป็นกิโล
อืม
นนท์เขาขายตามรูปทรงของลูกถ้าถามผมมาลึกๆก็คือถ้าดูลูกทรงเป็นเนี่ยก็ต้องดูพันธุ์เป็น
อืม
ก้านยาวมีเจ็ดสายพันธุ์ถ้าคุณได้ก้านยาวต้นไหนเป็นพันธุ์ดีเนี่ยราคาก็จะสูง
ถ้าใครสนใจอยากถามว่ามีทุเรียนไหม
ครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเรา
ก็คือ
ดับ
โอเค
เบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทุเรียนนนท์ ดอท คอม
อืม
หรือสวนตาก้าน
ค่ะ
หลายคนบอกโอ้ยต้องมาดูถึงสวนคุณมาดูได้ครับเรามีต้นเรามีลูกให้ดู
ค่ะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าจากวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะที่เกือบจะทำให้ทุเรียนนนท์เนี่ยต้องสูญพันธุ์ไปนะคะกลับกลายเป็นโอกาสค่ะในการสร้างรายได้ให้กับทางเจ้าของสวนแล้วก็ชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเกษตรออนทัวร์ค่ะชัดจะให้พี่หนุ่มนะคะพาพวกเราไปทัวร์สวนตะก้านกันค่ะว่าทุเรียนนนท์เนี่ยโอ้โหแต่ละสายพันธุ์หน้าตาเป็นอย่างไรมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างพักสักครู่ค่ะ ช่วงเกษตรออนทัวร์วันนี้ค่ะคุณอดิศรจะมาเป็นมัคคุเทศก์พิเศษให้กับเรานะคะในการพาพวกเราไป on tour กันที่สวนหรือว่าศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรีไปดูกันนะคะว่าที่มาและเหตุผลในการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้นั้นมีเหตุผลด้วยเรื่องของอะไรค่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ บริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนทบุรีค่ะ เดี๋ยวต้องรบกวนให้พี่หนุ่มเป็นมัคคุเทศก์พาพวกเราทัวร์ค่ะ
ครับศูนย์เรียนรู้นะครับเราสร้างจากไม้ทุเรียน
อืม
นะครับเป็นอาคารไม้ทุเรียนจากผลผลิตจากน้ำท่วม
ค่ะ
เราก็เลื่อยไม้มาสร้างอาคารไว้
อืม
แต่จะมีเกษตรกรมาเรียนรู้ในการปลูกทุเรียนกับเรานะครับ
ค่ะ
ที่นี่เราก็จะมาเกษตรมาจากต่างจังหวัดเขาจะเตรียมดินเตรียมน้ำแล้วก็เตรียมข้อมูลของเขามานะครับมาให้เราตรวจดินให้ตรวจน้ำให้ศึกษาข้อมูลกับเรานะครับในการปลูกทุเรียนนะครับมาที่นี่ได้เรามีเกษตรกรมีเจ้าหน้าที่บริการให้ฟรี
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเราไม่เคยคิดเงินใครนะครับในเรื่องของการให้บริการเรื่องตรวจดินตรวจน้ำนะครับให้คำแนะนำสำหรับเกษตรกรที่อยู่ในต่างจังหวัดที่อยากจะปลูกทุเรียนทำยังไงไม่รู้นะครับเข้าไปดูในเว็บได้เราก็จะมีข้อมูล
อา
นะครับมีคำแนะนำว่าจะเริ่มต้นอย่างไร
อ่า เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสวนกันบ้างนะคะ ที่บอกว่าเป็นการทำในรูปแบบของสวนผสมนะคะ ว่ามีรูปแบบอย่างไรค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนของทุเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เรามีสายพันธุ์อะไรบ้างคะตรงนี้
ใน ในสวนเราเนี่ยเราจะปลูกแบบผสมผสานอันนี้เขาเรียกทุเรียนหนักคือพันธุ์ก้านยาวด้านหน้านี่จะเป็นพันธุ์กบสุวรรณอ่าจะเป็นพันธุ์ที่เราจะปลูกสลับกับพันธุ์หนักอันนี้พันธุ์เบา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านนู้นก็จะเป็นพันธุ์เม็ดใหญ่ปรางนะครับ
ค่ะ
ในสวนทุเรียนนั้นเขาจะปลูกอะไรกันบ้างเขาจะปลูกผสมผสานเห็นไหมครับเรามีกล้วยเห็นไหมครับมีกล้วยหอมมีกล้วยไข่มีกล้วยเล็บมือนางอ่าส่วนต้นสูงๆที่มองเห็นนะครับนั่นคือหมาก
ค่ะ ค่ะ
ในการปลูกพวกนี้นะครับมันจะทำให้อาศัยกันอยู่ อย่างทุเรียนเนี่ยอาศัยกล้วยนะครับในการคายออกซิเจนนะครับเพราะกล้วยเนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะคายน้ำให้กับอากาศให้เยอะอย่างพริกไทยเนี่ยนะครับเราเก็บไปขายก็ได้โลละแปดสิบบาท
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ
นะครับอย่างกล้วยหอมเนี่ยไหมฮะกล้วยหอมที่นี่จะเครือใหญ่มาก
ืม ค่ะ
นะครับลูกมังคุดเต็มเลยไหมครับนะ
โอ
มัง้คุดนนแท้เนี่ยครับ
นี่คือต้นมังคุดนะคะ ที่พี่หนุ่มบอกว่าเป็นต้นมังคุดที่น้ำท่วม ก็ยังไม่ตาย รอดมาได้จนถึงตอนนี้ แล้วก็ยังให้ผลผลิตหลังจากที่ โอ้โห ฝ่าฟันวิกฤตมานะคะ แข็งแรงมาก
ใช่ครับใช่ครับ
พี่หนุ่มว่ามันเกี่ยวไหมคะกับการที่เราปลูกในแบบอินทรีย์มันเลยทำให้เขามีความแข็งแรงทน ทนน้ำทนอะไรเงี้ย
ก็นี่คือเป็นภูมิปัญญานนท์เนี่ยครับคือการทำเกษตรืแบบอินทรีย์จริงๆการทำส่วนผสมนั้นเกษตรกรเองต้องมีองค์ความรู้
อ ม ค่ะ
เพราะว่าการผสมผสานพืชบางชนิดอยู่ร่วมกันไม่ได้
อืม
อย่างการปลูกทุเรียนเนี่ยห้ามปลูกขนุนห้ามปลูกมะม่วงนะครับในที่พื้นที่เดียวกัน
อ๋อ
เพราะรากขนุนรากมะละกอรากลำไย
ค่ะ
พวกนี้จะกวนรากทุเรียนจะทำให้ทุเรียนไม่ขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดพืชผสมผสานกันได้ก็คือนี่มังคุดหากินใต้ดิน
ค่ะ
ทุเรียนหากินบนดิน
อ๋อ ไม่แย่งก
มาไฟหากินัใต้ดินทุเรียนอยู่บนดินเขาจะอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปปลูกรวมกันอะไรก็ได้ไม่ใช่การผสมผสานนั้นมันมีหลักอยู่
นอา
นี้เราจะมาทุเรียนไฮไลท์ที่ดังอีกต้นหนึ่งของนนทบุรีกบสาวน้อยขั้วจะสั้นลักษณะป้อมๆจะคล้ายๆกบเห็นไหมครับจะหลังโก่งเนี่ย
และต่อไปนะคะ ได้เวลาของต้นทุเรียนที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของสวนนี้นะคะ เม็ดในยายปรางใช่ไหมคะโอ้โหเห็นบอกว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดเลย
ใช่ครับใช่ครับ ก็อร่อยน้องๆก้านยาวนะครับเป็นทุเรียนที่
อ่า
ผสมมาจากก้านยาวกับกระดุมเดี๋ยวเราไป
ไปค่ะ เดี๋ยวให้พี่หนุ่มพาไปดู
เดี๋ยวผมให้ พิธีกรตัดเลยนะครับเชิญครับใช่
ได้ค่ะไปค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะคะ เม็ดในยายปรางค่ะ
ครับ ไม่ได้ปังเป็นทุเรียนนนท์เก่าแก่นะครับ
โอ
อันนี้เนื้อจะเป็นกระดุมผสมก้านยาวเม็ดจะรีบเนื้อจะสีสวยมาก
้ ค่ะ
นะครับ
พี่หนุ่มบอกว่าแก่ใช้ได้แล้ว ตัดได้แล้ว แต่ว่าดูยังไงอะคะว่าเขาแก่แล้ว
เวลาดูทุเรียนแก่นะครับเวลาไปซื้อทุเรียนดูหญิงแรกดูร่องหนามเห็นไหมครับ
อืม
ร่องหนามจะเป็นสีน้ำตาลถ้าเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ยร่องหนามจะเป็นสีเขียว
อ๋อ
อ่อนๆนะครับอันที่หนึ่งดูสีนะครับดูสีหนามมันจะค่อยๆแดงอีกอันหนึ่งสำคัญที่สุดทุเรียนแก่ยังไงดูขั้วขั้วตรงนี้ต้องโปนเป็นสีน้ำตาลลูกนี้แก่แล้วผมอยากให้คุณชัดตัดเป็นที่ระลึกลองฝีมือซะหน่อยนึง
อ๋อโอ้โห
อ่า
มอบอาวุธด้วยได้เลยค่ะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเวลาตัดทำไงจับจับตรงนี้
จับตรงไหนคะอ่า
แล้วก็ มือจับตรงนี้นั่นแหละครับแล้วก็ตัดบนตัดติดกิ่งเลยนะครับ
ปึ๊บ เป็นนี้เหรอคะ
ครับนั่นแหละครับตัดติดกิ่งเลยอ่านั่นแหละครับเอาเอาใส่กระจาดเลยครับ
อ๋อโอเค อ้า เย้ โห
โอ้ ลูกนี้สวยงามมากครับนะครับ
สุดยอด
นะครับลูกนี้
อันนี้น่าจะประมาณกี่กิโลคะ
อันนี้น่าประมาณสองโลครึ่งถึงสามโลครับ
โอ
อันนี้ลูกใหญ่มากครับ
้
นะครับ
ถ้าเป็นราคาขายตกอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ลูกนี้ขายอยู่ประมาณ
ลูกนี้
ห้าพัน
โอ้ย ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรือนอนุบาลทุเรียนกันบ้าง ซึ่งที่นี่เนี่ยพี่หนุ่มบอกว่าประกอบไปด้วยทุเรียนกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ด้วยกัน
ทุเรียนที่นี่นะครับจะเป็นทุเรียนนนท์ทั้งหมดพันธุ์ที่เป็นไฮไลท์ของที่สุดของบ้านนี้ก็คือ ยำมะหวาด
อ๋อ
ยำมะหวาดนะครับเป็นทุเรียนที่อร่อยมากโบราณเขาเรียกเป็นทุเรียนมันมากกว่าหวานแล้วก็เป็นทุเรียนที่หลายคนอยากกินอยากเสาะหานะครับที่นี่จะมีพันธุ์จำหน่ายต้นละสามร้อยบาท
ค่ะ มันมีความยากความง่ายแตกต่างกันไหมคะของพันธุ์ต่างๆ
ก็
อย่างหนูเนี่ยมือใหม่เลย ก็คือถ้าเกิดจะเอาไปปลูกในพื้นที่สวนที่แบบมีต้นแบบเป็นไม้ผล มีกล้วยมีขนุนอยู่แล้ว ปลูกยากไหมคะ
จริงๆทุเรียนอย่างที่ผมบอกไงครับว่ามันปลูกในที่ผสมผสานอยู่รวมกันถ้าไม่ใช่ภาคตะวันออกหรือภาคใต้เนี่ยทุเรียนต้องเป็นการปลูกผสมผสาน
อื
ทุเรียนอยู่เดี่ยวไม่ได้ถ้าทุเรียนเชิงเดี่ยวต้องไปอยู่ภาคตะวันออกหรือทางภาคใต้
ม ค่ะ
นะครับส่วนภาคอื่นๆเนี่ยจะต้องปลูกแบบผสมผสานต้องมีกล้วยต้องมีไม้อื่นๆนะครับแต่ก่อนทุเรียนนะครับมันไม่ใช่ไม่มีหมอนทองมันจะมีก้านยาวมีทองย้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
มีรวงมีกระดุมมีชะนีมีพันธุ์โบราณที่ชื่อจระเข้กีบสมุทรสุดสาครอะไรมีหมด
อ๋อ
เป็นทุเรียนโบราณ
ค่ะ
ถ้าทุเรียนต้นไหนมีหลายๆชื่อเนี่ยแสดงว่าพันธุ์ทุเรียนต้นนั้นเป็นพันธุ์ดี
ค่ะ
นะครับอย่างต้นนี้ก็มีสองชื่อนะครับอย่างเงี้ยต้นนี้ยิ่งหนักใหญ่ต้นนี้มี สามสี่ ชื่อเลย
อ๋อ กบสาวน้อยใช่ไหมคะ
นะครับกบสาวน้อยเป็นทุเรียนอยู่
อา
เมืองนนท์ชื่อกบสาวน้อย ชื่อสาวน้อยเรือนงาม พอไปอยู่ที่ จังหวัดอื่นเป็น กบขั้วสั้น เป็นนู่นเป็นนี่ตั้งชื่อกันตามภาษาของเขา
อืม ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่สนใจอยู่ค่ะ อยากจะได้พันธุ์ทุเรียนกลับไปปลูกค่ะ มาถึงที่นี่แล้วก็มาซื้อกลับไปเลย แล้วก็ในเรื่องของความรู้อะไร พี่หนุ่มสามารถแนะนำได้ด้วยไหมคะ
ได้ครับ เพราะว่าเวลาเกษตรกรมาสิ่งหนึ่งที่เราสอนเข้าไปว่าแต่ละภูมิภาคปลูกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ภาคเหนือปลูกอย่างอีสานปลูกอย่างหนึ่ง ภาคกลางก็ปลูกอย่างหนึ่ง
ต้องบอกว่าเรื่องราววันนี้ค่ะ จากชัดเองเนี่ย คนที่ไม่เคยทานทุเรียนมาก่อน คือได้มาเจอพี่หนุ่มเนี่ยค่ะ รู้สึกเหมือนโดนป้ายยาเบาๆ นี่คืออยากจะซื้อต้นกล้ากลับไปปลูกแล้ว เห็นว่าช่วงหน้าค่ะ เกษตรพาทำ พี่หนุ่มมีเทคนิคจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของการผสมปุ๋ยด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้
อ่า นะคะ คุณผู้ชมจะเป็นเทคนิคอะไรอย่างไรนะคะ
นะ
ต้องกลับมาติดตามกันช่วงหน้าเกษตรพาทำค่ะ ช่วงเกษตรพาทำวันนี้ค่ะ เราไปดูเทคนิคการทำปุ๋ยหมักกันค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะนะคะ ของที่สวนตาก้านค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เผื่อว่าใครที่สนใจนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้เป็นเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยลดต้นทุนค่ะ สำหรับปุ๋ยหมักสวนตาก้านค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของเราเลยเหรอคะพี่หนุ่ม
สูตรเฉพาะที่นี่ครับขี้หมูเราใช้ขี้หมูเป็นวัตถุดิบหลักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนขี้หมูเนี่ยเราจะสั่งมาจากฟาร์มที่เขาผลิตมาให้เราโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือจะเป็นขี้หมูล้วนตากแห้ง
อืม
นะครับ จะเป็นขี้หมูแล้วก็เราก็เอาขี้หมูล้วนเนี่ยมาทำให้ละเอียดก่อนนะครับ
ค่ะ
ใช้ตัวแกบดิบหกกระสอบ
อืม
นะครับ แล้วก็ใส่ ขี้ค้างคาว
ค่ะ
ขี้ค้างคาวเนี่ยเราใส่ประมาณสักห้าโล
ค่ะ
นะครับ เป็นส่วนผสมลงไป
ทำไมถึงต้องเป็น เป็นวัตถุดิบสามตัวนี้คะ ทำไมถึงต้องเป็นขี้หมู ต้องเป็นขี้ค้างคาวอะคะ
ขี้หมูเนี่ยเป็นมูลสัตว์ที่ให้ธาตุอาหารเยอะที่สุด แกบนั้นนะครับทางวิชาการเขาเรียกแกบเดี๋ยวผมเทดูนะครับ
ค่ะ
แกบเนี่ยมันไม่มีธาตุอาหารอะไรนะครับ
ค่ะ
แกบมันจะเป็นตัวดึงไนโตรเจนออกจากขี้หมูให้มาอยู่ในแกบ
ค่ะ
แต่ไหนทำไมเราต้องใส่แกบเยอะเพราะเราปลูกในที่ที่ดินเหนียว
ค่ะ
ดินเหนียวนั้นนะครับ เราจะเอาแกบเป็นตัวแทรกลงไปในดิน เพื่อให้เกิดช่องว่าง เพื่อให้เกิดอากาศทุเรียนจะต้องเจริญเติบโตในที่ที่มีออกซิเจนในดิน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะครับ เราก็เอาแกบมันเป็นตัวแทรก นะครับ เวลารดน้ำลงไปเราใส่เนี่ยปุ๊บเนี่ยแกบจะลงไปอยู่ใต้ดิน ไปแทรกตัวอยู่ในดิน
ค่ะ อืม
ดินเหนียวก็จะไม่จับตัวทำให้เป็นดินเหนียวนั้นแข็งนะครับ
ค่ะ อ
หลายๆที่บางคนเป็นหนักกว่าเราก็คือดินร่วนปนทราย
ื ม ค่ะ
ดินร่วนปนทรายจะเป็นแป้งนะครับ จะมีแป้งขาวๆนะฮะไปดูร่วนทรายเวลาแข็งเนี่ยจะแข็งปุ๊กเลย
ค่ะ
นะครับ เวลาโดนน้ำจะเละ ทีนี้วิธีแก้ของเราเราก็แนะนำเกษตรกรว่าให้ใช้แกบเป็นตัว กั้นกลางระหว่างดิน
ค่ะ
นะครับแกบก็จะแทรกตัวอยู่ในดินเราก็เลยเป็นที่มาของการเอาแกบมาเป็นหลักหลายๆคนก็ใช้เคมีใช้ต่างๆอินทรีย์เคมีอะไรเราใช้ต้นทุนถูกครับ
อา ค่ะ
ขี้หมูกระสอบหนึ่งห้าสิบบาทแกบกระสอบละสามสิบบาท
อืม
นะครับปุ๋ยกองหนึ่งเราลงทุนไม่กี่สตังค์
ค่ะ
นะครับมันจะแพงตรงขี้ค้างคาวจริงๆถ้าถามว่าเกษตรกรปัจจุบันนี้นะครับหาขี้ค้างคาวไม่ได้
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องต้องใส่ก็ได้
อืม
เพราะขี้ค้างคาวเนี่ยต้องการเราต้องการอะไรจากขี้ค้างคาวต้องการเหล็ก
ค่ะ
นะครับต้องการกำมะถันกับแมงกานีสจากขี้ค้างคาว
อ
นะครับเพืราะอะไรไหมครับพอเรามาใส่สวนทุเรียนเนี่ยเราต้องการทุเรียนสีเข้มแต่เราไม่ได้ผสมเป็นส่วนเยอะเราผสมเพียงเล็กน้อย
ม ค่ะ
เพื่อให้เกิดทุเรียนนะครับเป็นเนื้อสีสวยแต่ถ้าเป็น ในต่างจังหวัดเขาจะใช้โพแทสเซียม
ค่ะ
เราใช้ขี้ค้างคาวใส่กองนี้นะครับเราเราจะผสมแกบไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราใช้น้ำพรมนะครับพอน้ำพรมเสร็จเนี่ยเราจะใส่ไตรโคโดมาลงไปนะครับละลายไตรโคโดมาใส่ลงไปเพื่อป้องกันเชื้อราในดิน
ค่ะ อืม
นะครับบางทีในปุ๋ยเนี่ยบางที่ขี้หมูหรือขี้วัวเนี่ย แห้งไม่แห้งแบบนี้ก็อาจจะเกิดเชื้อราได้เราก็ใส่ไตรโคโดมาละลายน้ำนะครับลงไปในดินนะครับอัตราส่วนที่เราใช้ก็คือปุ๋ยหนึ่งตันเราใช้ไตรโคโดมาครึ่งโล
ค่ะ อ๋อ มีช่วงเวลาในการให้ไหมคะ ปุ๋ยต้องให้ช่วงไหนคะ
คือ
ให้ทุกวันไหมคะ
คือไม่ครับไม่ครับจะปกติในการให้ปุ๋ยของเราเนี่ยเราจะให้ปุ๋ยอินทรีย์เราจะใส่ปีนึงสองครั้ง
อืม อืม
นะครับพอเราเก็บผลผลิตเสร็จเราจะใส่
ค่ะ
ทุเรียนสะสมอาหารไว้เพื่อจะออกดอกในปีถัดไป
ค่ะ
นะครับ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราไปดูส่วนผสมนะคะ แล้วก็ดูพี่หนุ่มเนี่ยคลุกให้ดูคร่าวๆแล้วนะคะ พรมน้ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยคือเป็นขั้นตอนหลังจากที่เราทิ้งไว้กี่วันคะ
อันนี้เราหมักไว้สิบห้าวันครับนะครับมันจะได้ออกมาเป็นปุ๋ยอย่างนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเป็นจากแกบที่ขาวๆเมื่อกี้จะเป็นแกบเริ่มดำแล้วเห็นไหมครับแล้วที่ขาวๆนี่คือเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาที่เริ่มเดินแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับจะมองเห็นตาม บริเวณแกบเนี่ยนะครับเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มา
มันเม็ดขาวๆ
นะครับแล้วก็จะมีกลิ่นนะครับใครจะมองเห็นไหมครับจะเห็นขาวๆขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่คือเชื้อไตรโคเดอร์มาที่กำลังเดินอยู่
อื มจำเป็นไหมคะว่าเราต้องเก็บพักเขาไว้ในที่ร่ม
มัน ใช่ครับในที่ร่มแล้วเราก็ปิดไว้เห็นไหมครับมีไอขึ้นนะแสดงว่าเชื้อไตรโคเดอร์มากำลังเดิน
อ๋อ ค่ะ โอ
เห็นไหมฮะ
้
เนี่ยจับดูร้อนปี้เลยครับร้อนร้อนจริงๆฮะลองแตะดูนะครับร้อนมากเลย
อุ๊ย ร้อนจริง
เนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
นะครับเหมือนระบมเขาอะครับเห็นไหมครับ จะมองเห็นชัดเลยว่าเนี่ยขึ้นมาเป็นอ่าฟันขาวๆนี่คือ ไตรโคเดอร์มาเริ่มเดินแกบก็จะทำหน้าที่ของเขาคือดึงไนโตรเจนออกจากขี้วัวผสมไตรโคโดมาเวลาไปใส่ในพืชก็ป้องกันเชื้อราให้ด้วยเวลาเราทำเสร็จเนี่ยนะครับจริงๆแล้วของเราเนี่ยจะนำไปใส่ทุเรียนเล็กๆ
ค่ะ
ตามถุงไปทุกถุงป้องกันเชื้อราไปให้เกษตรกรเลยบางคนเอาไปปลูกก็จะปลูกขึ้นเลย
ค่ะ
เกษตรกรหลายท่านก็มาขอซื้อเราก็จะแพ็คเป็นถุง
ค่ะ
ถุงเล็กๆขนาดสองโลครึ่งนะครับ
อืม
ใช้ ต้นหนึ่งนะครับใส่ประมาณครึ่งถุง
ค่ะ
นะครับไปใส่ทุเรียนเล็กๆก็จะทำให้ทุเรียนเล็กนั้นเจริญเติบโตดีเราทำมาอย่างนี้นะครับเราขายปุ๋ยอย่างนี้มานานแล้วครับมีเกษตรกรที่อยู่ในต่างจังหวัดมาซื้อเยอะครับ
อืม อืม
นะครับหลายคนก็ไปทำเองก็ได้เราก็แนะนำสูตรในในเว็บไซต์เราก็แนะนำสูตรอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้ยากอะไรแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของเวลานะครับเราต้องหมักให้ปุ๋ยให้ได้ที่นะครับแล้วก็ค่อยมาแพ็คใส่ถุงสังเกตได้เมื่อกี้เราตอนแก่เป็นสีขาวตอนนี้แก่เป็นสีดำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไม่เกินสิบห้าวันต้นไม้ที่ใส่ก็จะเกิดอาการแตกยอด
อ๋อดีเลย
นะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้อุดมสมบูรณ์ครับ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ อยากจะมาอุดหนุนปุ๋ยสูตรนี้ ก็สามารถติดต่อได้ที่สวนตาก้าน วันนี้นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ สนุกมากๆ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยทำให้ได้รู้ว่าทำไมราคาทุเรียนนนท์ถึงได้แพงนัก แต่แพงยังไงคนก็ยังหลงรักนะคะ คนก็ยังคงนิยมชมชอบ แล้วก็หาซื้อไปเป็นของฝากกัน วันนี้ขอบพระคุณพี่หนุ่มอดิศรมากๆนะคะ ที่อยู่กับเราทั้งวันเลยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะ โดยตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามาลุยกันถึงสวนทุเรียนเนี่ย ก็ต้องมีทุเรียนให้ชิมใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเป็นทุเรียนนนท์ชิมไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวผิดคอนเซปต์นะคะ คนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นชัดคงต้องฝากความหวังไว้กับผู้ใหญ่ใจดีแล้วนะคะ ที่จะซื้อทุเรียนนนท์มาฝากชัดบ้างค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook หรือทาง YouTube Channel เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมถึงยังมีอีกหนึ่งช่องทางค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ และอย่าลืมกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ วันอังคาร และสดทุกวันพุธ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ทางช่อง ห้า เอช ดี วัน แห่งนี้ สวัสดีค่ะ